พวกลูกศิษย์อุรุเวลากัสสปะนาทีกัสสปะขยากัสสปะแล้วนะครับ เนี่ยเข้าไปก็ตั้งพันกว่าแล้วพันกว่ารูปแล้วพันกว่าพออุรุเวลากัสสปะตั้ง500ปาเข้าไป500แล้ว นี่แล้วก็ลูกน้องท่านอีก2 คนอีก500เบ็ดเสร็จเป็น1,100รวมทั้งท่านทั้งสามซึ่งเป็นหัวหน้าคณะ3คนพี่น้องเป็น1,300 1,003 คน แล้วก็ พวกพยศอีกเพื่อนฝูงพยศอีก60 รูปแล้วก็พวกกุมารที่ติดตามหาผู้หญิงโสเภณีไม่พบพระพุทธเจ้าบวชเสีย ที่เมื่อที่พรรษาแรกนะอีกพวกหนึ่งรวมหมดเบ็ดเสร็จ เป็น 1,250 <laughs> นะฮะ ก็พวกที่บวชที่เมืองราชคฤห์พวกคือว่านอกจาก3พวกนี้แล้ว เก็บตกพวกที่บวชบนราชคฤห์อีกทั้งหมดสิครับ ในพรรษาแรกอะ ถึงนับไม่ถึงก็จริงนะครับแต่ว่าเก็บตกที่บวชที่เมืองราชคฤห์อื่นๆอีกคือเราจะไปแก้เราจะไปเจรนายบอกว่าทุกๆองค์นี่ต้องมีครบตามจำนวนมีประวัติมา